กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ผมเห็นร่างรายงานการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติเข้าเสนอชื่อบัญญัติท้องถิ่น ผมมีข้อเสนอ และก็อยากเรียนถามท่านประธานผ่านถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้ไปเกี่ยวข้องครับ ท่านครับ พระราชบัญญัติตัวนี้ผมอ่านดูแล้วตามมาตรา หกและมาตราเจ็ด ผมดูแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมสนับสนุนด้วยในฐานะผมเป็นผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียน ในส่วนนี้ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อปี หกสิบ ผมเป็นผู้ในการโรงเรียน มัธยม หลายๆโรงเรียน ย้ายไปต่างอำเภอก็จะมีปัญหาติดขัดเรื่องกฎหมายท้องถิ่น ขณะนี้เมื่อกฎหมายท้องถิ่นเข้าในสภาผมถือว่าเป็นโอกาสดีกับพี่น้องข้าราชการครูและก็ผู้บริหารสถานศึกษา ในส่วนนี้ครับปัญหาก็คือว่าท่านประธานครับ คือท้องถิ่นในกรณีที่เกิดอุทกภัย และมีปัญหาเร่งด่วน แต่องค์กรปกครองท้องถิ่นไม่สามารถที่จะ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณตัวนี้เข้าไปช่วยเหลือในโรงเรียนได้ ในกรณีที่เด็กนักเรียนเนี่ยไม่สามารถไปโรงเรียนได้ เพราะหนึ่ง พายุ และน้ำท่วม และเกิดให้อาคารเรียนทรุดและก็พังไม่สามารถที่จะ เล่าเรียนได้ในส่วนนี้ขอกราบเรียนท่านประธานครับส่วนนี้ถ้ามีข้อเสนอผมขอถามทางรัฐมนตรีว่าส่วนนี้ จะทำอย่างไร จะจัด ข้อบัญญัติตัวนี้เข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนทั่วประเทศในกรณีที่เกิดอุทกภัยหรือ พี่น้องประชาชนมีความจำเป็นที่จะเข้าไปดูแลสถานศึกษาในโรงเรียนนั้นๆขอบคุณท่านประธานครับ